สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนกนะคะ ในรายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สำหรับใน EP นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะจำได้ไหมคะว่าใน EP ที่แล้วเนี่ยนะคะ เราพูดถึงในเรื่องของแนวคิดพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมีว่าอย่างไร กรณีที่สารนั้นนะคะจะเกิดปฏิกิริยาเคมีก็ต่อเมื่ออนุภาคของสารนั้นนะคะจะต้องมีการไปชนกันค่ะ ชนในทิศทางที่เหมาะสม และมีพลังงานมากพอนะคะ ที่จะทำให้พันธะเก่าแตก แล้วก็ไปเกิดพันธะใหม่เกิดขึ้นค่ะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นนะคะ จะเกิดช้าหรือเร็ว ย่อมมีผลนะคะมาจากปัจจัยนะคะ ที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือความเข้มข้นของสารค่ะ พื้นที่ผิว อุณหภูมิ ตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวยับยั้งปฏิกิริยาค่ะ หรือรวมไปถึงธรรมชาติของสารด้วยนะคะ เราไปดูที่ปัจจัยตัวที่ 1 กันเลยค่ะ ปัจจัยตัวแรกค่ะ ความเข้มข้นของสารนั่นเองนะคะ ก็จะไปทำให้จำนวนอนุภาคของสารตั้งต้นนั้นมากขึ้นนะคะทำให้สารนั้นมีโอกาสใกล้กันมากขึ้น พอมีความใกล้กันมากขึ้น โอกาสที่จะชนกันก็มากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะสูงขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่สารนั้นนะคะ มีสถานะเป็นแก๊ส ถ้ามวลกับอุณหภูมิคงที่ หากเรามีการไปเพิ่มความดัน ก็คือเป็นการลดปริมาตรนั่นเองนะคะ จะทำให้ความเข้มข้นของโมเลกุลแก๊สนั้นเพิ่มขึ้น ก็จะมีโอกาสที่โมเลกุลของแก๊สจะชนกันมากขึ้นนะคะ แต่ความแรงก็ยังคงเท่าเดิม ฉะนั้นเนี่ยอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่ความดันสูง จะมีค่ามากกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่ความดันต่ำนะจ๊ะ เรามาพิจารณาที่รูปภาพ2รูปนี้นะคะ กำหนดให้อนุภาคของกรดเนี่ยก็คือพื้นที่สีส้ม ส่วนสีฟ้านะคะก็คืออนุภาคของน้ำ และสีชมพูจะเป็นอะตอมของแมกนีเซียม เราจะมาเปรียบเทียบกันค่ะว่าอนุภาคของกรดนั้นจะสามารถไปทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยภาชนะแรกนะคะจะเป็นสารละลายกรดอ่อนฉะนั้นเมื่อเราสังเกตเห็นนะคะ เนื่องจากอนุภาคของกรดเนี่ยค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นก็จะต่ำด้วยค่ะ เพราะว่าอนุภาคสารนั้นนะคะ โอกาสที่จะชนกันมันมีน้อยนั่นเอง ในขณะที่รูปที่2นะคะ จะเป็นสารละลายกรดแก่ ซึ่ง อนุภาคนะคะของกรดนี้มีจำนวนมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะความเข้มข้นเพิ่ม ดังนั้นโอกาสที่อนุภาคของกรดนั้นจะไปชนกับอนุภาคของแมกนีเซียมก็มีมากขึ้นค่ะ จึงทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ในขณะเดียวกันค่ะถ้าเราเปรียบเทียบนะคะสารละลายเจือจางอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะต่ำเนื่องจากอนุภาคของสารมีโอกาสชนกันน้อยนั่นเองในขณะที่สารที่มีความเข้มข้นสังเกตนะคะว่าความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกเนี่ยเราเปลี่ยนจากภาชนะใบที่1คือ 0.5 เปลี่ยนมาเป็น 2.0 โมลต่อลิตรนะคะฉะนั้นโอกาสที่สารนั้นนะคะจะไปชนกันก็มีมากขึ้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาจึงสูงขึ้นนั่นเองค่ะ นายเกลเบิร์ตและนายวอชนะคะได้ค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเกิดปฏิกิริยากับความเข้มข้นของสารตั้งต้นค่ะนะคะเขาบอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เข้าทำปฏิกิริยาค่ะจากสมการนี้นะคะจะเห็นได้ว่า A จำนวน x โมลนะคะทำปฏิกิริยากับ B จำนวน y โมลเกิดเป็นสาร C จำนวน Z โมลเมื่อเราเอามาเขียนอัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะจะได้ค่า K ก็คือค่าคงที่คูณกับความเข้มข้นของสาร A ยกกำลังด้วยตัวเลขแสดงจำนวนโมลนั่นก็คือ x คูณกับ B นะคะ คูณกับความเข้มข้นของสาร B ยกกำลังด้วยตัวเลขแสดงจำนวนโมลนั่นก็คือ y นั่นเองนะคะซึ่งตัวแปรทั้งหลายนะคะก็คือจะแทนด้วย R แทนด้วยอัตราการเกิดปฏิกิริยาค่า K ก็คือค่าคงที่อัตราเครื่องหมายก้ามปูนี้นะคะเราจะเรียกว่าความเข้มข้นส่วน x และ y เนี่ยก็คือเลขชี้กำลังของความเข้มข้นนั้นนั่นเองนะคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาบางปฏิกิริยาจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นชนิดใดชนิดหนึ่งหรืออาจจะไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นตัวใดเลยก็ได้นะคะซึ่งเราสามารถหาว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นนะคะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารใดได้จากกฎอัตราค่ะ ซึ่งกฎอัตรานั้นนะคะสิ่งที่ครูต้องบอกก็คือว่าจะต้องหาจากการทดลองเท่านั้นไม่สามารถที่จะเดาจากสมการนะคะที่แสดงปฏิกิริยาได้ จากการที่เราเขียนอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปนะคะเมื่อเรานำเลขยกกำลังนั้นมาบวกกันเราจะสามารถบอกอันดับของปฏิกิริยาได้ค่ะโดยอันดับปฏิกิริยานั้นจะแบ่งออกเป็น 1 ปฏิกิริยาอันดับ0ค่ะ zero order นะคะสังเกตว่าเวลาครูแทนค่าจะเป็นอะไรคะ R เท่ากับค่า K ความเข้มข้นของ A ยกกำลัง0คูณกับความเข้มข้นของ B กำลัง0ซึ่งก็คือปฏิกิริยานี้จะไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของทั้งสาร A และสาร B เลยนะคะซึ่งมีค่าเท่ากับค่า K นั่นเอง ต่อไปค่ะปฏิกิริยาอันดับที่ 1 หรือ first order นะคะเขียนได้เป็น R เท่ากับ K คูณความเข้มข้นของ A ยกกำลัง1ความเข้มข้นของ B กำลัง0หรือ R เท่ากับค่า K คูณกับความเข้มข้นของ A กำลัง0คูณกับความเข้มข้นของ B กำลัง1ก็ได้ค่ะ เมื่อเราเอา1บวก0รวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ1ซึ่งจัดว่าเป็น first order นั่นเองนะคะ บางทีเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนก็ได้นะคะเลข1แต่ให้เข้าใจว่าในการเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาเป็น n เท่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาหรือค่า R จะต้องเพิ่ม n เท่าด้วยนะคะ ปฏิกิริยาอันดับ 2 ค่ะ second order จะเขียนอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้เป็น K คูณกับความเข้มข้นของ A กำลัง2ความเข้มข้นของ B กำลัง0หรือ R เท่ากับ K คูณกับความเข้มข้นของ A กำลัง0 B กำลัง2หรือ R เท่ากับค่า K นะคะคูณกับความเข้มข้นของ A กำลัง1 B กำลัง1ก็ได้นะคะ เมื่อเอาเลขยกกำลังบวกกันจะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ปฏิกิริยาอันดับ 3 third order นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเลขยกกำลังรวมกันเป็น 3 นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างในเรื่องของการคิดคำนวณนะคะกฎอัตราหรือการเขียนกฎอัตราจากผลการทดลองนะคะ จากตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ข้อมูลเป็นดังตารางนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนสมการรอได้เลยค่ะ ก็คือ R เท่ากับ K คูณความเข้มข้นของ A คูณกับความเข้มข้นของ B คราวนี้เราจะมาดูว่าทั้งสองตัวนี้จะต้องยกกำลังด้วยอะไรนะคะ หากเราต้องการ A เราต้องกำหนดให้ B เนี่ยคงที่ ซึ่งการทดลองไหนนะคะที่ B คงที่นั่นก็คือการทดลองที่ 1 กับ 2 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อกำหนด B คงที่เราก็จะไปหา A การทดลองที่ 1 จะเป็น 1 การทดลองที่ 2 เป็น 2 ใช่ไหมคะ จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ความเข้มข้นของ A เพิ่มเป็น 2 เท่า เราก็จะไปพิจารณาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยา จะมีการเปลี่ยนใช่ไหมคะ จาก 4 ไปเป็น 8 ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นมากี่เท่าคะ 2 เท่า ซึ่ง 2 เท่าเท่ากัน ฉะนั้นก็จะเป็นอันดับปฏิกิริยานะคะ ที่ยกกำลังด้วย 1 กับ 1 ทั้งคู่เลยนะคะ หรือจะเขียนเป็น R เท่ากับ K ความเข้มข้นของ A คูณกับความเข้มข้นของ B นั่นเองค่ะ มาดูอีกสักตัวอย่างนะคะ จากปฏิกิริยานี้จงเขียนกฎอัตรานะคะ โดยจะได้ข้อมูลตามนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็เขียนนะคะ R เท่ากับ K คูณความเข้มข้นของ NO คูณกับความเข้มข้นของ S2 รอเลยนะคะ จากนั้นเรามาพิจารณาว่า NO จะต้องยกกำลังด้วยเท่าไหร่ก็คือต้องไปกำหนดให้ไฮโดรเจนคงที่นะคะไฮโดรเจนคงที่ครั้งไหนล่ะก็คือครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 3 ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาพิจารณาที่ความเข้มข้นของ NO 1 เปลี่ยนไปเป็น 2 ฉะนั้นแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่คะ2 เท่าใช่ไหม จากนั้นเราก็มาดูที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาค่ะ จาก 3.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 เปลี่ยนไปเป็น 14 คูณ 10 กำลังลบ 3 กี่เท่าคะนักเรียน ฉะนั้นความเข้มข้นสารตั้งต้นเพิ่ม 2 อัตราเพิ่ม 4 จะเป็นอะไรคะ 2 กับ 1 ก็คือเป็นอันดับที่ 3 นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ พอที่จะได้ใช่ไหมคะ หรือเราเขียนในลักษณะ R เท่ากับ K คูณความเข้มข้นของ NO กำลัง2และก็คูณกับไฮโดรเจนนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยตัวที่2นะคะ ก็คือพื้นผิวของสารตั้งต้นค่ะ เมื่อสารตั้งต้นนะคะที่มีพื้นผิวมากนะคะ จะมีพื้นที่ผิวสัมผัสของสารที่เข้าทำปฏิกิริยากันได้มากค่ะทำให้อนุภาคของสารนั้นเกิดการชนกันมากขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูข้อเปรียบเทียบกันนะคะ จากรูปภาพ2รูปนี้ค่ะ อนุภาคของกรดของน้ำและอะตอมของแมกนีเซียมเหมือนเดิมนะคะ แต่ในรูปที่1นักเรียนสังเกตอะตอมของแมกนีเซียมนะคะ อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเลยใช่ไหมคะ โอกาสที่จะไปสัมผัสกับอนุภาคของกรดเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะ แต่ในขณะที่ รูปที่2นะคะ อะตอมของแมกนีเซียมเนี่ยแตกออก ดังนั้นโอกาสที่จะไปสัมผัสกับอนุภาคอื่นๆก็มีมากขึ้น ถ้าจะให้สรุปการเกิดปฏิกิริยานะคะ จะเห็นว่ารูปที่1นะคะ ก็คือที่มีพื้นผิวน้อยเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาค่อนข้างต่ำนะคะ ในขณะที่พื้นผิวมากนะคะ ในรูปที่2 อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะสูงนั่นเองค่ะ จากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าเราใช้กรดไฮโดรคลอริกที่มีความเข้มข้นเท่ากัน นั่นก็คือ 1 โมลาร์ทำปฏิกิริยากับหินปูนนะคะ โดยรูปทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะอยู่ในลักษณะเป็นก้อน แต่ขวามือจะบดละเอียดลงมานิดนึงนะคะ ฉะนั้นเมื่อปล่อยเวลาให้สาร2ตัวนี้ทำปฏิกิริยากัน สิ่งที่ได้นะคะ จะเห็นได้ว่าในรูปแรกนะคะ ที่หินปูนเป็นก้อนเนี่ยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆในขณะที่รูปที่2นะคะ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาในรูปที่1นะคะ จะต่ำ แต่อัตราการเกิดปฏิกิริยาในรูปที่2เนี่ยจะสูงนั่นเองนะคะ และปัจจัยตัวที่3ค่ะนักเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของอุณหภูมิค่ะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะมีค่าเพิ่มขึ้นค่ะ แต่เมื่ออุณหภูมิต่ำลง อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะลดลงนั่นเองนะคะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปให้กับสารตั้งต้น จะไปกระตุ้นให้สารเนี่ยค่ะ มีพลังงานจลน์มากขึ้นนะคะ และก็มีโอกาสในการชนกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารจึงเพิ่มขึ้นตามด้วยนั่นเองนะคะ จากกราฟแสดงการกระจายพลังงานจลน์ของโมเลกุลของสารนะคะ ที่อุณหภูมิต่างๆกัน โดยเรากำหนดพื้นที่สีม่วง คือจำนวนโมเลกุลที่มีพลังงานจลน์สูงพอนะคะที่อุณหภูมิ T1 ส่วนพื้นที่ทั้งม่วงและส้มเลยค่ะ คือจำนวนโมเลกุลที่มีพลังงานจลน์สูงพอที่อุณหภูมิ T2 ค่ะ และค่า E คือค่าพลังงานจลน์จำนวนน้อยที่สุดที่โมเลกุลต้องมี แล้วทำให้เกิดการชนกันค่ะ ได้พลังงานเท่ากับหรือมากกว่าพลังงานก่อกำมันหรือค่า EA นั่นเอง จากนั้นเราก็มาสรุปข้อมูลจากกราฟนะคะ พื้นที่ใต้กราฟทางขวาของค่า EA ที่อุณหภูมิ T1 มีค่าน้อยกว่าที่อุณหภูมิ T2 แสดงว่าที่อุณหภูมิ T2 นั้นนะคะ มีจำนวนโมเลกุลที่มีพลังงานสูงกว่าค่า EA มากกว่าที่อุณหภูมิ T1 ดังนั้นที่อุณหภูมิ T2 จึงมีอัตราการเกิดของปฏิกิริยาเคมีสูงกว่าที่อุณหภูมิ T1 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยานี้นะคะก็คือสารที่เราเติมลงไป แล้วไปมีผลทำให้ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเกิดเร็วขึ้นค่ะ และเมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยา สารนั้นยังคงมีสมบัติเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมในปฏิกิริยาใน2ลักษณะนี้นะคะ ก็คือ 1 ตัวเร่งปฏิกิริยาไปรวมตัวกับสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่ง แล้วมีการจัดโครงสร้างใหม่ให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมในการเกิดปฏิกิริยาทำให้ปฏิกิริยานั้นนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ จากกราฟนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นสีฟ้านะคะ ปฏิกิริยาที่ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจะมีค่า E ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ ในขณะที่เมื่อเราเติมตัวเร่งเข้าไปค่า EA เป็นยังไงคะ จะต่ำลงแสดงให้เห็นว่าปฏิกิริยานี้เกิดได้ง่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะในกรณีที่ 2 ตัวเร่งปฏิกิริยานะคะมีส่วนร่วมในการเกิดเลยค่ะทีนี้นะคะไม่ได้ไปรวมแล้วไปมีส่วนร่วมในการเกิดปฏิกิริยากับเขาเลยค่ะทำให้ปฏิกิริยานั้นเกิดไปในทิศทางใหม่นะคะโดยสามารถเกิดกลไกได้หลายขั้นตอน จากรูปภาพนี้จะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาที่ไม่มีตัวเร่งเนี่ยยังเห็นอยู่ว่าค่า EA หรือ E1 เนี่ยก็ยังสูงอยู่นะคะแต่พอมีตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปตัวเร่งเนี้ยดันไปช่วยเขาทำปฏิกิริยาซะอีกนะคะก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาออกมา2ขั้นตอนได้ EA2 และ EA3 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวหน่วงปฏิกิริยา ตัวหน่วงหรือตัวยับยั้งนั่นเองนะคะจะเป็นสารที่เติมเข้าไปในปฏิกิริยาเคมีแล้วไปทำให้ปฏิกิริยาเคมีนั้นเกิดช้าลงนะคะอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ลดลงด้วยนะคะแต่เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาเคมีสารนั้นจะกลับคืนมาที่เดิมค่ะตัวหน่วงปฏิกิริยานี้นะคะจะทำให้ค่าพลังงานก่อกำมันเพิ่มขึ้นนั่นเองคำว่าเพิ่มมากขึ้นก็คือแปลว่าสารเกิดได้ช้าลง นะคะ จากกราฟนะคะนักเรียนมาดูที่การดำเนินไปของปฏิกิริยาแบบที่มีตัวหน่วงและไม่มีนะคะ แบบแรกเลยก็คือตัวที่ไม่มีตัวหน่วงจะเป็นเส้นสีส้ม แต่ถ้าเติมตัวหน่วงปฏิกิริยาหรือตัวยับยั้งเข้าไปเนี่ยจะเป็นสีฟ้า สังเกตเห็นนะคะว่าถ้าเราเติมตัวยับยั้งเข้าไป EA จะเป็นยังไงคะ ค่า EA จะสูงขึ้นถูกต้องไหม ในขณะที่ตอนที่ไม่มีตัวหน่วงปฏิกิริยาหรือไม่มีตัวยับยั้งเลยเนี่ยค่า EA เขาต่ำฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเติมตัวยับยั้งเข้าไป จะไปทำให้ปฏิกิริยานั้นเกิดช้าลงค่า EA สูงขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูผลที่เกิดจากปัจจัยนะคะที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ตัวนี้จะเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่นะคะ ให้เอนไซม์หรือตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยสามารถเข้าไปทำปฏิกิริยากับอาหารได้มากขึ้นนั่นเองค่ะการบ่มผลไม้นะคะในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ ตัวนี้ก็คือถือเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ การย่อยแป้งนะคะ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มเอนไซม์หรือตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปนั่นเองค่ะ การเติมวิตามินอ e ในน้ำมันพืชป้องกันการมีกลิ่นหืนนะคะของน้ำมันนั่นเอง จะเป็นการเติมตัวหน่วงปฏิกิริยาหรือตัวยับยั้งเข้าไปช่วยนั่นเองค่ะ หรือแม้แต่ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสค่ะสำหรับเรื่องของปัจจัยนะคะที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา รวมไปถึงผลที่เกิดกับปัจจัยนะคะที่มีผลเกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยา ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ EP นี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่กับ EP หน้า สวัสดีค่ะ